สวัสดีครับทุกคนผมชีฮาบเองนะครับมาเจอกันอีกแล้วนะครับวันนี้พิเศษมากนะครับเราอยู่กับองค์การบริหารส่วนจังหวัดสตูลนะครับหรือว่าอบจนะครับคลิปนี้พิเศษมากนะครับเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปเที่ยวแหล่งชุมชนโบราณคดีนะครับ ชุมชนบ้านนาปริกนะครับจังหวัดสตูลนะครับเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูแหล่งโบราณต่างๆที่อยู่ในชุมชนนี้นะครับผมอยากให้ทุกคนติดตามคลิปนี้นะครับโอเคครับเพื่อไม่ให้การเสียเวลานะครับเดี๋ยวเราไป ชมกันเลยนะครับไปกันครับโอเคครับทุกคนตอนนี้นะครับเราอยู่กับอาจารย์ยะกูบนะครับนี่คือเอ่อเป็นอาจารย์ที่จะพาเราไปเยี่ยมแล้วก็ชมสถานที่โบราณของชุมชนเอ่อ บ้านนาปริกนะครับ
ครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ ครับกับผมนายหวันยะโกปดุกานะครับก็เป็นผู้ดูแลในส่วนของพิพิธภัณฑ์พื้นบ้านตำบลควนโดน
นี่นะฮะ
นะครับ อำเภอควนโดนซึ่งตั้งอยู่ บ้าน เลขที่หนึ่งร้อยแปดสิบสี่หมู่ที่เจ็ด
ครับผม
นะครับตำบลควนโดนอำเภอควนโดนจังหวัดสตูลนะครับซึ่งสถานที่แห่งนี้จะทำหน้าที่ในการที่จะ ถ่ายทอดในส่วนของ การเรียนรู้
อืม
ในเรื่องของประวัติศาสตร์
ครับผม
ของจังหวัดสตูล
อืม
และก็ในเรื่องของยุคของก่อนประวัติศาสตร์ซึ่งก็มีแหล่งต่างๆที่เกิดขึ้นในจังหวัดสตูลนะครับซึ่งสองประเด็นสองหลักใหญ่ก็คือมีทั้งยุคก่อนประวัติศาสตร์
ครับผม ยุคก่อน
และ ยุคก่อนประวัติศาสตร์และก็ยุคประวัติศาสตร์
นะครับหนึ่ง แล้วก็ยุคประวัติศาสตร์นะครับอ๋อโอเค
ครับผมสองสองอย่างนะครับ
สองอย่างนะฮะ
โอกาสนี้ก็อยากจะแนะนำในส่วนของ ยุคประวัติศาสตร์ก่อน
เดี๋ยวเราจะไปยุคประวัติศาสตร์ก่อนใช่ไหมครับอาจารย์โอเค
ครับซึ่งจะขออนุญาตเริ่มไปที่เสาหลักประโคนของจังหวัดสตูลนะครับ
โอเค โอ้เสาหลักประโคมผมไม่ผมไม่เคยได้ยินนะครับเดี๋ยวอาจารย์เขาจะพาเราไปดูเสาหลักประโคมนะครับโอเคครับทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่อันนี้คือ
อันนี้คือเป็นเสาหลักประโคนของเอ่อก่อนก่อตั้งเมืองสตูลในยุคดั้งเดิมยุคแรกนะครับซึ่ง
อ๋อ ครับผม
ในจังหวัดสตูลนั้นถ้าเริ่มนับตั้งแต่ สองพันสามร้อยแปดสิบสอง นั้นก็จะถือถือว่าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบปีหรือหนึ่งร้อยแปดสิบปีแต่ที่นี่มันจะลึกไปกว่านั้น
โอ้ ครับ
นะครับจะลึกไปถึงทั้งว่า สองพันสามร้อยยี่สิบห้า ถึง สองพันสามร้อยสี่สิบ นะครับก่อนการก่อตั้งเมืองสตูลที่เป็นสถาปนาเมืองสตูลซะอีกนะครับฉะนั้นตรงนี้
อืม โอ้โห นี่คือผมจับได้ไหมครับอาจารย์
จำได้ครับจำได้ครับ
จับได้นะครับทุกคนนี่คือ เสาประโคม
เสาหลักประโคน
เสาหลักประโคมนะครับนี่ครับ
ประโคนเสาหลักประโคน
ประโคมนะครับถ้าใครไม่เคยเห็นนะครับนี่ครับ นี่โอ้โห อายุประมาณกี่ปีนะครับ
อันนี้ก็ประมาณสองร้อยยี่สิบกว่าปีโดยประมาณนะครับ
โอ้โดยประมาณนะ
คืออันนี้ก็เป็นบอกว่าเสาหินนะครับ
ครับ
ซึ่งเป็นร่องรอยนะครับที่เมืองเก่าของสตูล
ครับ
คือในปี นะฮิจเราะห์ศักราชนะครับ หนึ่งพันสองร้อยสิบแปด
อืม
ซึ่งในคริสตศักราชนั้น หนึ่งพันเเจ็ดร้อยเก้าสิบเจ็ด นะครับก็คือถ้าเป็นพุทธศักราชก็คงจะเป็น สองพันสามร้อยสี่สิบ โดยประมาณนี้
โอเคครับเดี๋ยวหลังจากนี้เราจะไปไหนครับอาจารย์
อันนี้ก็จะไปดูหนังสือนะครับคัมภีร์อัลกุรอานที่เขียนด้วยลายมือนะครับซึ่ง
เขียนด้วยมือใช่ไหมครับ
เขียนด้วยมือเลยเป็นเมนูสคริปต์นะครับหรือว่ามัคตุตอนะครับอันนี้ก็ยุคในสองร้อยกว่าปีที่แล้วเช่นเดียวกัน
โอ้ โอ้โห เขียนด้วยมือหายากมากตอนนี้ผมอยากดูอยากเห็นมากเลยครับอาจารย์พาไปหน่อย
ครับเชิญครับเชิญครับ
ไปครับตามผมมาครับทุกคนเดี๋ยวเราจะไปดู อัลกุรอานที่เขาเขียนด้วยมือนะครับอืม น่าจะเป็นของโบราณเก่าแก่มากเลยนะครับอาจารย์
ครับอันนี้เป็นของ คู่บ้านนะครับคู่เมืองของจังหวัดสตูลเลยทีเดียว
นี่นะครับพิพิธภัณฑ์ พื้นบ้านตำบลควนโดนะครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในนะครับทุกคน บรรยากาศแบบดีมากเป็นไม้นะครับนี่คือไม้แท้เลยนะ
ก็ยินดีต้อนรับนะครับสู่ในเรื่องของเอกสารที่เป็นร่องรอยทางประวัติศาสตร์เมื่อกี้เราได้ดูเสาหลักประโคน
ครับ ครับผม
ซึ่งเป็นวัตถุ
อืม
ในเชิงของประวัติศาสตร์
ครับ
ซึ่งสามารถไล่ไปได้ก็สองร้อยยี่สิบกว่าปีดังที่ว่า
อืม
แต่เดี๋ยวนี้ในในส่วนของเอกสารที่เป็นร่องรอยที่ยังคงหลงเหลือไว้ที่ให้ลูกหลานได้ศึกษานะครับจากบรรพชนที่ผ่านมานั้น
ครับ
ก็จะมีที่เป็นหนังสือ นะครับ ที่สามารถที่นำเสนอตรงนี้ได้ก็ประมาณ ห้าหก เล่มนะครับซึ่งหนังสือที่มี
อืม
ความสำคัญที่สุดนะครับใน สำหรับผู้ที่นับถือศาสนาอิสลามหรือว่าชาวมุสลิมนะครับก็คงจะไม่พ้นในเรื่องของคัมภีร์
ครับ ครับผม อัล
อัลกุรอาน
กุรอานครับอืม
นะครับ ซึ่งความพิเศษของคัมภีร์อัลกุรอานเล่มนี้นะเป็นคัมภีร์ที่ได้ตกทอดสืบทอดกันมาที่รักษากันมาสองร้อยกว่าปีที่ผ่านมา
นี่อายุสองร้อยกว่าปีใช่ไหมครับอาจารย์โอ้โห
สองร้อยกว่าปีที่ผ่านมาครับ อันนี้ในส่วนของ เอ่อความพิเศษนะครับก็คือหนังสือเล่มนี้มีเล่มเดียวในจังหวัดสตูล
อื
นะครับที่ได้
ม
ชนชั้นที่เขาได้เข้ามาดูแลปกครองเมืองสตูลในยุคสองร้อยกว่าปีที่แล้ว
ครับ
นะก็ได้นำมา เพื่อที่จะมาในการนำเสนอเผยแพร่ในส่วนของศาสนาจักรในเรื่องของอัลอิสลามและก็ในส่วนของอาณาจักรก็ได้มาดูแลปกครองบ้านเมืองนะครับสตูลซึ่งในขณะนั้นเรียกว่าเป็นมูเกมสตูล
ครับผม อืม นี่คือคัมภีร์โบราณมีอายุสองร้อยกว่าปีนะครับ
ครับ
อืมนี่เขียน
เขียนด้วยลายมือครับเขียนด้วยมือบุคคลนะครับ
ควรเขียนด้วยมือเลยนะครับอาจารย์โห
ครับ
นะอือหือ
ครับอันนี้ก็อันนี้ทั้งสามสิบยุสนะครับก็จะมีครบทั้งหมดสามสิบภาคอันนี้ก็จะมีเพียงแค่บางบทหรือบางสุเราะห์ นะครับ
อืม
อันนี้คือทั้งหมดที่เราคุยกันมานะครับว่าที่มานั้นมีร่องรอยที่ถูกบันทึกไว้เป็นเอกสารหรือไม่อย่างไรนะครับก็คือจะมีหนังสือเล่มนี้
ครับ ครับ ครับผม
ซึ่งผู้บันทึกหนังสือเล่มนี้เล่มนี้นะครับชื่อว่า สรีปรดานามุนตรีอิบนูมารฮูมปดุกาตวน dan Ibnu Marhum Maharaja Indira dan Ibnu Marhum Laksamana Kota Sutar.
อืมอาจารย์ช่วยแปล
อ่าอันนี้ก็คือ
<laughs> ต้องแปลแล้วครับตอนเนี้ย
ท่านนี้นะที่เขียนหนังสือเล่มนี้นะครับอายุก็ประมาณหนึ่งร้อยหกสิบถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบปีเฉพาะเล่มนี้นะครับ
<laughs> ครับ อืม
ซึ่งสรุปง่ายๆก็คือท่านเป็นต้นตระกูลปดุกา
อ๋อ ที่นามสกุลปดุกานี่คือนี่คือต้นตอ
ปาดุกานี่แหละครับ คือทั้งหมดที่เรารวบรวมที่เรานำเสนอตรงนี้คือจะไปที่มาก็คือต้นตระกูลปาดุกาที่นำอิสลามเข้ามาในจังหวัดสตูล
นี่นะครับ ถ้าใครอยู่สตูลนะครับ ต้องเคยได้ยินนามสกุลนี้แน่นอนปัดดุกานะครับ นี่ครับ คือผู้ที่ ต้น
ได้นำหนังสือและก็ในเรื่องศาสนาจักรและอาณาจักรในเรื่องอิสลามและก็ในเรื่องการปกครองบ้านเมืองในยุคสองร้อยกว่าปีที่แล้วก็คือ
อืม โอ้โห
เริ่มต้นที่นี่ในส่วนของอีกประการหนึ่งก็คือในสายของต้นตระกูลปดุกา
ครับผม
ก็จะมีร่องรอยที่ยังคงหลงเหลือให้ลูกหลานนะครับได้ สืบทอดได้เรียนรู้และก็คนที่เข้ามาในจังหวัดสตูลหรือว่าผู้ที่สนใจด้านประวัติศาสตร์จะได้เรียนรู้อีกที่หนึ่ง
อืม
ก็คือที่นะครับกูโบเก่าบ้านนาปริกหรือว่าเรียกว่ากูโบนะครับดาโตปดุกาลักษมนารายามหารายานะฮะไลลา วันอัหมัด
คืออาจารย์จะพาเราไปยังที่กูโบใช่ไหมครับโอ้โหเดี๋ยวเราจะไปดูนะครับว่าเอ่อกูโบจะเป็นยังไงนะครับต้องติดตามนะครับโอเคครับไปกันเลยครับอาจารย์
ครับที่ ครับเชิญเชิญครับ
โอเคครับตอนนี้นะครับอาจารย์ก็พาเรามายังกูโบแล้วใช่ไหมครับอาจารย์ครับ
ครับผม เดี๋ยวหลังจากนี้นะครับเราก็จะได้เข้าไปเยี่ยมชมด้านในของกูโบเก่านะครับก็คือกูโบของท่านดาโตปดุกา
อืม
ลักษมนารายาเลลาวันอัหมัด นะครับซึ่งถือว่าเป็นต้นตระกูลของปดุกานะครับ
อืม นี่นะครับต้นตระกูลของปดุกาเลยนะครับผมก็เพิ่งรู้วันนี้แหละถ้าไม่มีอาจารย์นี่ผมไม่รู้เลยนะโหได้ความรู้เยอะมาก
ครับ
ครับโอเค
ครับโอกาสนี้ก็ยินดีนะครับที่จะได้แนะนำในส่วนของการที่จะได้เข้าไปเยี่ยมนะครับ
ก็ไปเยี่ยมนะครับตามผมมาครับ
ของ สุสานของ ท่านดาโตปดุกา
อืม
ลักษมนารายาเลลาวันอัหมัดนะครับ
ครับผมโอ
เดี๋ยวขออนุญาตทางนี้ก่อนนิดหนึ่งนะครับว่า
้ ครับผม ตามผมมา
อันนี้ในเขตพื้นที่ของกูโบเก่าบ้านนาปริกเนี่ย
ครับผม
จะมีพื้นที่ทั้งหมดประมาณสิบเอ็ดไร่
สิบเอ็ดไร่ใช่ไหมครับอาจารย์
นะครับทั้งหมดนี้ยังคงใช้ฝังนะครับ ผู้ที่ล่วงลับไปแล้วหรือผู้ที่เสียชีวิต นะครับสำหรับผู้ที่นับถือศาสนาอิสลามนะครับก็คือสามารถที่จะมาฝังได้นะครับในพื้นที่ของบ้านบูเก็ตยามู
อืม ครับผม
และก็พื้นที่ของบ้านนาปริก และก็พื้นที่ของบ้านดูสนก็สามารถจะใช้พื้นที่อย่างนี้ได้ถึงปัจจุบัน
อืม อ๋อชื่อใช้ได้หมดเลยใช่ไหมครับไม่ได้จำกัดเป็นแค่ปลาดุกาอย่างเดียวอ๋อโอเค
นะครับ ใช้ได้หมด ครับ แต่ที่เป็นเฉพาะของปดุกานั้นคือจะมีรั้วรอบขอบชิด
อ๋อมีรั้ว
นะครับซึ่งทางวัฒนธรรมจังหวัดเขาก็ได้นะครับให้งบประมาณมาและก็ได้กันพื้นที่นี้เพื่อจะได้เป็น
ใช่ครับ
กูโบที่เป็นเกี่ยวประวัติศาสตร์นะครับประวัติศาสตร์ของสตูล
โอ โอเคครับ อืม
นะครับในในจุดแรกที่น่าสนใจนะครับก็เป็น
ครับผม
จุดที่หนึ่งซึ่งก็เป็นผู้ที่มาร่วมในยุคสมัยเดียวกัน นะครับอันนี้ก็คือเป็น
ครับผม
หิน นะครับไม่ได้เป็นไม้นะครับถ้าดูแบบผิวเผินทั่วไปก็จะเป็นไม้
นี่หินเหรอครับอาจารย์
นี่นี่หินนะครับ
โอ้
ซึ่ง
หินจริงๆนะครับ
นะครับเป็นหินที่แกะสลัก นะครับในยุคที่สองร้อยปีที่แล้วนะครับก็ต้องเน้นว่าอายุยาวมากนะครับก่อน
อายุสองร้อยปีใช่ไหมครับอาจารย์โอ้
สองร้อยกว่าปีที่ผ่านมานะครับ
ครับ
อันนี้ก็เป็น หินก็เรียกว่าบาตูอาเจ
บาตูอาเจ
นะครับอ่าเป็นบาตูอาเจนี้ก็คือมีเฉพาะที่เปอร์ลิสและก็ที่สตูลเท่านั้น
อืม ครับ อืม
นะครับเพราะนอกนี้ก็คือทราบข่าวจากการศึกษาของ ศิลปากร นะครับของจังหวัดสงขลาเนี่ย
ครับ
เขาก็ได้มาสำรวจและก็ได้ผลสรุปว่ามีเฉพาะที่รัฐเปอร์ลิสของมาเลเซียและก็ที่ของประเทศไทยก็คือมีเฉพาะที่จังหวัดสตูล
ครับผม อืม
นะที่เป็นหินอาเจนะครับที่สามารถที่บอกว่าเป็นมีที่สตูลเท่านั้นในประเทศไทยนะครับ
ครับผม โหนี่หินจริงๆนะบาตูอาเจ
นะครับ
อายุกว่าสองร้อยปี
ครับ อันนี้ก็จะเป็นชุดที่หนึ่งนะครับที่ว่าจะมาเป็นเชิงที่จะมาอยู่ร่วมกันกับอของท่านดาตุนะครับที่เราจะได้ไปเยี่ยมต่อไป
อ๋อ อ๋อ ครับ
ข้อสังเกตนิดหนึ่งนะครับ
ครับผม
สำหรับ รูปทรงหรือรูปลักษณ์
ครับผม
ที่เป็นกลมอย่างนี้ก็ถือว่าเป็นเพศชาย
อ๋อถ้าเป็นกลมแบบนี้ใช่ไหมครับ นี่
เป็นสัญลักษณ์ว่าคือผู้ที่ กูโบของเป็นผู้ที่ฝังอยู่นี่ก็คือเป็นเพศชาย
อ๋อครับ
แต่ถ้าเป็น แบนๆอย่างนั้น
อ่ะเดี๋ยวเราไปดูตัวนู้นดีกว่าครับเดี๋ยวอาจารย์พาไปครับ
ครับอันนู้นก็จะ
อ๋อถ้าเป็นกลมๆแบบนี้นะครับนี่นี่ ก็จะเป็นเพศชายนะครับ ส่วนถ้าเป็นแบบนี้ครับอาจารย์
อันนี้ก็จะเป็นเพศหญิง
อ๋อมันจะแหลมเนาะ
นะครับ จะแหลมและก็เป็นแบนๆนะครับก็อันนี้จะเป็นทรงมน
อืม ครับ
อันนี้ก็มีการแกะสลัก
เหมือนใช่ผมกำลังจะถามพอดีเหมือนเมื่อก่อนเขาน่าจะแกะสลักแบบ
นะเกิด
สวยงามแน่เลยนะครับอาจารย์แต่เนื่องด้วยเวลาเนาะหลายร้อยปีมันก็เลยแบบกัดเซาะไปหมดแล้วแต่ก็ยังเห็นหลงเหลืออยู่นะครับเราสามารถเห็นได้ว่ามีการแกะสลัก
ครับ ใช่
แกะสลักอืมโอเคครับอาจารย์
ครับจะไป ดูกันในส่วนของ อีกจุดหนึ่งนะครับที่ว่าถือว่าเป็นจุดไฮไลท์นะครับที่มีความสำคัญของกูโบเก่าแห่งนี้กูโบจุดนี้
อ๋อ
ก็เป็นกูโบของ สองพี่น้อง
อืมครับ
นะครับ ซึ่ง คนแรกก็คือ ใช้เป็นนามว่าดาตุตัว หรือดาตุแก่
ครับผม
นะครับซึ่ง ชื่อจริงนั้นก็ตามที่ทราบกันมาก็คือไม่มีปรากฏชื่อจริง
ครับผม
และท่านก็ไม่มีลูกไม่มีภรรยา
อืม ครับ
นะครับ ในส่วนอีกท่านหนึ่งก็คือเป็นน้องของท่านดาตุตัวหรือว่าดาตุแก่นะครับ
อืม ครับ
ก็คือท่านดาตุปตุกาลักษมนารายาเลลาวันอาหมัดก็คือท่านนี้
อืมท่านนี้เลยใช่ไหมครับ
ครับอันนี้ก็คือท่านนี้เลย
ครับผม
ฉะนั้นตรงนี้ก็คือนะเป็นที่มาของต้นตระกูลปดุกา ซึ่งก็คือเข้ามาโดยประมาณแล้วก็ ในยุคของนะครับที่ผ่านมาก็คือประมาณพุทธศักราช สองพัน สามร้อยสี่สิบ
ครับ
หรือว่าก่อนหน้านั้นซะอีกนะค้รับ
โอ
อันนี้ก็คือเป็นที่มา
ครับผม
นี่ลักษณะเด่นของ นะครับ สถาปัตยกรรมในเชิงศิลปะของอิสลามเนี่ย
ครับ
ก็จะมีจุดเน้นถ้าเราสังเกตนะครับนอกเหนือมาจากรูปทรง
อืม ครับผม
เป็นรูปบัวตูมบัวบานตรงนี้แล้วนะครับ
อืมอืมอืม
ก็จะเห็นว่าอักขระหรือว่าอักษร
อ๋อ
ที่เด่นชัดก็คือ จะใช้เป็น อักษรที่เป็นคำปฏิญาณตนนะครับของผู้ที่นับถือศาสนาอิสลาม
อ๋อ
ก็คือคำว่า นะอัชฮะดุอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์วะอัชฮะดุอันนะมุฮัมมัดรอซูลุลลอฮ์
อันนี้คือคือแกะสลักลงไปใน
แกะแกะลงไปในหินเลยนะครับก็คือ
ในหินเลยใช่ไหมครับ
ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์นะครับมุฮัมมัดุรอซูลุลลอฮ์นะครับก็คือ
อืม
อ่า ก็คือเป็นคำปฏิญาณของผู้ที่นับถือศาสนาอิสลามนะครับอันนี้ก็เป็นจุดเด่นนะครับ
ครับ อืม โอเคครับอาจารย์เดี๋ยวหลังจากนี้เราจะไปไหนต่อครับ
อันนี้ก็ในเบื้องต้นนะครับใน ที่เราได้เยี่ยมชมกันวันนี้ก็มีนะที่สามจุดและหนึ่งก็คือเสาหลักประโคนชัยเสาหลักประโคนที่สองก็คือได้ดูเอกสารในกุรอาน
ครับ อ่าใช่ครับ
ที่สามก็คือ
ตรงนี้
อนุสรณ์สถานก็คือกุโบเก่าบ้านนาปริก
ครับผม
อันนี้คือเป็นยุคประวัติศาสตร์สองร้อยยี่สิบกว่าปี
ยุคประวัติศาสตร์
ครับสองร้อยยี่สิบกว่าปีแต่เราจะไปอีกที่หนึ่งที่นี่มันมีความจุดเด่นที่ลึกไปกว่านั้น
โอเค ครับผม อ่า ไป
นั่นก็คือยุคก่อนประวัติศาสตร์ห้าพัน
โอ้
ปี
โหยุคก่อนนะครับทุกคนฟังไม่ผิดนะยุคก่อนประวัติศาสตร์ ห้าพัน ปีนะครับอืม
ครับเป็นยุคของ กลุ่มของนักโบราณคดีนะครับที่ทำการศึกษาในการขุดค้น
โอ
นะครับก็ขอที่จะได้แนะนำต่อไปนะครับ
้ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปนะครับแต่ตอนนี้เราไม่บอกก่อนว่าจะพาไปไหนนะห้ามพลาดนะครับต้องตามนะครับไปกันครับไปครับอาจารย์
ครับครับ
โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็ได้มาถึงอีกหนึ่งจุดนะครับตรงนี้เป็นอะไรนะครับอาจารย์เขาเรียก
เป็นแหล่งโบราณคดียุคก่อนประวัติศาสตร์
ยุคก่อนประวัติศาสตร์นะครับทุกคนอืม เมื่อกี้เมื่อกี้เราไป
ซึ่ง ที่ประวัติศาสตร์
ประวัติศาสตร์นะแต่ว่าอันนี้เป็นยุคก่อนประวัติศาสตร์นะที่สตูลนะครับตอนนี้เราอยู่ที่สตูลนะไม่ใช่อยู่ที่ไหนนะจังหวัดสตูลนะครับจังหวัดสตูลเรามีแบบนี้ด้วยนะครับโอเคครับเดี๋ยวเราจะให้อาจารย์
สองร้อยกว่าปี
พาไปข้างในเนาะ นี่ครับทุกคนตอนนี้เราได้เดินทางมาถึงหน้า หน้าป่าโต๊ะโระแล้วนะครับ นี่ครับ นี่ โอ้ย ออกแรงใช้ได้อยู่นะครับนี่ครับอาจารย์อาจารย์ครับช่วยอธิบายตรงนี้หน่อยครับว่ามันเป็นมายังไงอะไรตรงไหนครับ
ครับ อ่า คือคือในในส่วนของยุคก่อนประวัติศาสตร์นั้นก็จะมี
ครับ
แหล่งสำคัญอยู่นะครับสี่แหล่งด้วยกันนะครับ
นี่ครับ
ก็คือ แหล่งที่หนึ่งก็คือ ยุคก่อนประวัติศาสตร์นั้นก็เป็นนะครับถ้ำเขาพะเนียด
ครับผม
นะครับก็จะมีหมายเลขหนึ่งหมายเลขสองก็คือมีสองลูก
อ๋อ
แล้วก็ที่ที่สามนะครับครับ
ตามนี้เลยใช่ไหมครับ
อันนี้ก็จะเป็นเพิงผาปะโตโรที่เรากำลังยืนอยู่ณที่นี่
ตรงนี้นะครับเพิงผาปาโตโระ
นะครับ แล้วก็เขาบูเก็ตยามูก็จะเป็นอีกที่หนึ่งนะถัดไปจากนี้ก็ประมาณสักกิโลหนึ่งนะครับ
อ๋อ ครับผม
แล้วก็เขาวังตังกานะครับก็จะเป็นอยู่ที่ชลประทานดูสนปัจจุบัน
อื
นะครับซึ่งอันนี้ก็อยู่ในกลุ่มของแหล่งโบราณคดี
ม ครับผม
ทั้งหมด แต่วันนี้ถ้าจะมาลงในรายละเอียด
ครับ
นะเฉพาะ ในส่วนของ เพิงผาป่าโตโร
ครับผม
นะครับซึ่งสำนักงาน ศิลปากรที่สิบเอ็ดจังหวัดสงขลาปัจจุบันนะครับได้มีการสำรวจนะครับ
อืม อ๋อคือเขามามามาสำรวจให้เราเลยใช่ไหมครับ
ทำสำรวจแล้วก็
อืม
บันทึกไว้เป็นหลักฐานเรียบร้อยมีหนังสือออกมาและก็มีการศึกษานะครับใน
ครับ ครับ
ช่วงของปีห้าหนึ่งปีห้าสามโดยประมาณ
อืม
ซึ่งในการค้นพบในครั้งนั้นก็จะมี สิ่งต่างๆดังต่อไปนี้นะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวอาจารย์จะพาเราไปใช่ไหมครับ อืม โอ้ ผมไม่อยากเชื่อเลยนะว่าสตูลจะมีแบบนี้ด้วยนี่ครั้งแรกของผมนะโอ้สุดยอดมาก
อันนี้คือจุดนะครับเป็นพิกัด ที่ที่เป็นน่าสังเกตนะครับว่า
ครับ
มีจุดที่หนึ่งนะครับก็คือจุดพิกัดที่ทาง ศิลปากรที่ สิบสามนะก่อนนู้นนั้นนะครับแต่ว่าในปัจจุบันนี้ก็เปลี่ยนมาเป็นสำนักศิลปากรที่สิบเอ็ดจังหวัดสงขลาแล้ว
ครับผม อืม
ซึ่งก็ได้มีนะเป็นหมุด
อ๋อนี่หมดเลย
หมุดที่เขาได้ทำการ กำหนดพิกัดว่าจะมีแหล่งโบราณคดีอยู่ณที่นี่
อืมนี่ฮะนี่นะครับมีหมุดเป็นลักษณ์เป็นลักษณ์
นะครับ อันนี้เป็นหลักที่หนึ่งครับ
ครับ
แล้วก็ถัดจากนี้ไปก็จะมีหลักที่สองนะครับอยู่ด้านหน้า
หลักที่สอง
นะครับ
คือในฐานะของผมอาจารย์คือถ้าเขาปัดหมุดคือเขาตั้งหมุดแบบนี้แล้วมันหมายความว่ายังไงครับอาจารย์
อันนี้หมายถึงว่าเขาอาจจะมีวิธีการที่การสำรวจ มาจากการที่อาจจะเป็นใช้ดาวเทียมอะไรอย่างนี้นะครับและก็
อ๋อ อ๋อครับ
ทราบว่าที่นี่มีแหล่งโบราณคดีและก็มีการศึกษากันมานะครับตั้ง
อืม
งบประมาณลงมาแล้วก็มีการศึกษาซึ่งอันนี้ก็จะเป็นหมวดที่สอง
นี่หมุดที่สองนี่ครับหมุดที่สอง อืมกรมศิลปากร โอเคครับ
ครับอันนี้ในส่วนของพิกัดที่ระหว่างนะครับทีนี้ในช่วงของในช่วงของหลุมฝังศพจริงๆนั้นก็อยู่ช่วงนี้นะครับ
ครับผม อืม อยู่ตรงอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับ
นะครับอยู่ประมาณนี้ครับ
เอ้ยนี่หลุมฝังศพอะไรนะครับอาจารย์
อันนี้ก็เป็นหลุมฝังศพนะครับอยู่ประมาณนี้ครับ ที่มีการขุดค้นนะครับ ก็จะเจอในชั้นหินอ่าชั้นชั้นดินขอโทษนะครับในชั้นดินก็จะเจอนะครับ ที่เป็นหลักๆเลยก็มีโครงกระดูก
อ๋อคือเขาพบโครงกระดูกตรงนี้ตรงหลุมฝังศพตรงนี้ใช่ไหมครับอาจารย์
ครับ ครับ ครับ
อ๋อ
ทีนี้ในการขุดค้นนั้น
ครับ
นะครับก็จะเจอโครงกระดูกสองสองโครงกระดูกโครงกระดูกที่หนึ่งนะครับก็คือเป็นเด็ก นะอายุหกปี นะครับ
อ๋อ
และก็เมื่อใช้คาร์บอนสิบหกนะครับในในวิธีการทางวิทยาศาสตร์แล้วเช็คออกมาดูนะครับตรวจสอบกันดูว่าอายุประมาณ
ครับ
ห้าพัน ปี
อืมโอ้ห้าพันปี
นะครับ นะครับอันนี้ก็จะเป็นนักกะโหลกของเด็กอายุหก
ครับ
หกปี
อืมคือคือพบตรงนี้ใช่ไหมครับที่เราไปดูเมื่อกี้อ๋อครับ
อยู่ในหลุมเดียวกัน นะครับแล้วถัดมานะครับก็จะเป็นโครงกระดูกของผู้หญิงอายุประมาณสามสิบห้าปี
ครับ อืมตรงนี้ใช่ไหม
นะครับอันนี้นะครับเป็นโครงกระดูกอันนี้นะครับ
สีแดงๆอะครับ ครับ
ก็ เมื่อตรวจสอบอายุแล้วก็ประมาณ สามพันห้าร้อย ปี
โอ้สามพันห้าร้อยปีเลย
นะครับ ทีนี้ก็จะเป็น นะครับ สิ่งที่ฝังร่วมไว้กับศพ
ครับผม
ทั้งสองศพซึ่งอยู่ในหลุมเดียวกันแต่ว่าคนละชั้น
อ๋อหลุมตรงนี้นะ
นะครับก็จะประกอบไปด้วยนะครับก็จะเป็นภาชนะดินเผา
ครับผม
รูปต่างๆนะครับแล้วก็มีลูกปัด
ครับ อืม
นะครับแล้วก็ขวานหิน นะครับ เหล่านี้ทั้งหมด นะครับและก็ในส่วนอื่นๆก็ยังมีอีกนะครับแต่ว่าที่
อืม
สามารถนำเสนอได้ก็มีเพียงแค่นี้ก่อนนะครับในในส่วนของหลุมฝังศพเดียวกัน้นะครับ
อืม โอ โอเคครับอาจารย์ผมต้องขอบคุณอาจารย์มากเลยครับที่พาผมทัวร์ประวัติศาสตร์เพราะว่าวันนี้ผมได้ความรู้อะไรเยอะๆมากมายมากไม่น่าเชื่อว่าสตูลจะมีแบบนี้ด้วยนะครับอาจารย์โอ้โหต้องขอบคุณอาจารย์มากๆเลยนะครับสักลอนะครับ
ยินครับยินดีครับ
โอเคครับโอเคครับทุกคนเดี๋ยวหลังจากนี้นะครับผมจะพาทุกคนไปยังสวนกระท้อนนะครับ ผมจะไปกินกระท้อนสดๆในสวนเลยนะครับถ้าใครอยากชมนะครับห้ามพลาดนะครับเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปนะครับโอเคครับไปกันครับ ทุกคนครับตอนนี้นะครับเราอยู่ในสวนกระท้อนนะครับนี่คือสวนกระท้อนจริงๆนะดูดูดูด้านหลัง เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวผมจะให้บังไปหยิบกระท้อนสดๆจากต้นเลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าจะเป็นยังไงครับไปบัง นี่คือนี่คือบัง สวนนี้กี่ปีแล้วบัง
ส่วนนี้กระท้อนส่วนนี้ปลูกมาตั้งแต่ปีสามแปด
สามแปด
ครับ
โอ้โหนานอยู่นะ
นั่นแหละนั่นแหละปีสามแปดมันเป็นโครงการกปรที่ทางรัฐบาลเขา
โอ้ ครับ
สนับสนุนให้เป็นพื้นที่ที่ทำนาไม่ได้ตรงนี้เมื่อก่อนเป็นที่นา
อ๋อ อ๋อ
ที่พื้นที่ที่ทำนาไม่สมบูรณ์ฝนไม่ฝนมันทิ้งช่วงเขาจะมีโครงการมาให้
ครับ อืม อ๋อกว่าจะได้แบบนี้นี่กี่ปีครับบัง
ได้นาปกติ ก็
หลายปีเนาะ
หลายปีหลายปีเมื่อ
บังช่วยเลือกหน่อยว่า
โอเค
ลูกไหนที่แบบสามารถกินได้ตอนนี้เลยอ่ะผมแบบผมหิวมากครับทุกคนผมอยาก
ได้เลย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  ได้เลยได้เลย
ลองชิมอ่ะ
ได้เลย
แบบสด
อ่าตอนนี้ตอนนี้ต้นนี้ก็ นี่นี่ลูกนี้เอาได้แล้ว
ๆอ๋อลูกนี้ใช่ไหม
ครับครับอ่า
นี่ครับทุกคนนี่คือจากต้นสดๆเลยนะครับโอ้โห
ครับ ครับลูกนี้เอาได้แล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมเปิดหน่อยโอ้
ลูกนี้
ดูดูขนาดลูกครับ
ลูกนี้ประมาณห้าหกเขต
โอ้โหโคตร หกขีด
ครับ
โอ้ใหญ่มากดูดิ เห็นไหม
อ่านั่นแหละนั่นแหละต่ำสุดทุก
นี่คือผมเด็ดได้เลยนะฮะ
ได้ได้ได้เลยได้เลยได้เลย
ผมเด็ดแล้วนะโอ้โหนี่ นี่ครับ ใหญ่มาก นี่ครับ เดี๋ยวผมจะ บางเวลาเวลาเขาเช็คเช็คเช็คเหมือนเช็ค เช็คยังไงแบบว่าสุกแล้วอะไร
คือคือของผมผมไม่ได้เช็คตรงนั้นที่ผมเช็คที่การผูกริบบิ้นที่ถุง
อ๋อเขามีสัญลักษณ์ริบบิ้น
คือเมื่อคือลูกที่น้องติดเมื่อตะกี้ริบบิ้นสีน้ำเงินใช่ไหม
ครับ สีน้ำเงินครับ
นู่นสีเหลืองข้างด้านบนคือผมทำริบบิ้นหมายถุงผูกที่ที่หูถุงสีแดงเป็นรุ่นแรก หมดไปแล้ว
อ๋อ ครับ
สีเหลืองเป็นรุ่นสองสีน้ำเงินสีเป็นรุ่นสามตอนนี้สีเหลืองกับสีน้ำเงินคือเอาคนไปได้แล้ว
นี
แต่สีน้ำเงินยังเอาหมดไม่ได้เพราะยังไม่สุก
่ อ๋อ
บางลูกยังไม่สุก
โอเค นี่เขามีเขามีหลักการของเขานะเขามีสีเป็นเป็นตัวบ่งชี้ว่าตรงนี้เอาได้หรือยังอันนี้เอาไม่ได้นะครับ
อันนี้ลูกที่ยังไม่ได้หมายสี
แสดงว่าแสดงยังเอาไม่ได้
คือยังเอาไม่ได้ เอาไม่ได้เพราะมันเป็นรุ่นหลัง
อ๋อโอเค โอเคครับเดี๋ยวผมจะแกะบ้างสอนวิธีผมแกะหน่อย
คือแกะกระท้อนถ้ามีถ้ามีเล็บก็เอาเล็บกดไปสักนิด
แกะยังไง คือกดเลยใช่ไหมครับ
เอากดเลยกดเลย
อ๋อนี่ครับ
กดเลยถ้ามีเล็บถ้ามีเล็บกด
ได้ยินเสียงก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กไหม
กดกดพอกดปั๊บก็
นี่ บีบ
ปั๊บอ่า
โอ้โห นี่ มันแตกมาออกเป็นแบบนี้เลยนะครับ นี่คือสดๆจากต้นเลยนะครับ
กินได้เลย
นี่คือกินได้เลยใช่ไหมครับ
ครับกินได้เลย
นี่โอ้โหดูดิ ฉ่ำมากดูเคยแบบโอ้โหเดี๋ยวผมขออนุญาต เปิดแมสนะครับ นี่ โอ้โหฉ่ำมากดูดิ นี่เดี๋ยวผมจะกินนะครับเดี๋ยวฝากคือผม ค่อยได้นะ
ได้เลยได้เลย
ขออนุญาตนะครับ นี่โอ้โหใหญ่มาก
ถ้ามีมีดต้องมีเอามีดใบแบบแตงโมอ่ะ
เนาะ นี่แบบใหญ่มากนี่คือปกติไหมบางแบบนี้
กับปกติ
ปกติเนาะ
ครับ
นี่นะครับผมจะชิมให้ทุกคนดูนะครับ อือหือ
อร่อยไหม
อืมหวานมาก
อ่า
หวานมาก อืมอืม สด ไม่มีกลิ่นเลย กินแบบธรรมชาติมากฉ่ำหวานมีเปรี้ยวนิดเดียวนิดเดียว
คือคือกระท้อนปกติแล้วกระท้อนมันก็ต้องเปรี้ยวนิดๆนั่นคือกระท้อน
อืม อืม อืมไม่มีคำบรรยาย อร่อยมาก อืม ก็ทิ้งได้เลยนะบัง
ครับ
ดูดิ บังใหญ่มาก
อันนี้อันนี้ต้องมีกระช้อนมีช้อนเลย
ถ้ามีช้อนเขาก็อร่อยเลยนะ
เอาอ่า อ่ามีช้อนกิน
อืม
เมื่อก่อนผมไม่เชื่อที่เขาว่ากระท้อนกินกับช้อนอ่ะ
อืม
กระท้อนกินกับช้อนเรากินแต่พระอ่อน
ใช่ไหม
พอมาทำสวนพอมาทำสวนเองโอเค รู้เลยเชื่อเลยว่ากระท้อนกินกับช้อน
อืม กินกับช้อนคือเราต้องควักอันนี้ให้หมดอืมถ้ามีช้อนจะสะดวกมากครับทุกคน
อ่า เควอ่า
นี่คือจากต้นแบบสดๆเลยนะ อืม ถ้าใครอยากกินแบบผมนะครับต้องมาที่ชุมชนบ้านนาปริกนะครับจังหวัดสตูลนะครับนี่ของดีของจังหวัดสตูลนะครับ
ปีเดียวมีครั้งเดียว
ปีเดียวมีครั้งเดียว
ตอนนี้ของผมเป็นก่อนกว่าทุกแปลงทุกแปลง
อืม
ผมเริ่มห่อกระท้อนตั้งแต่สิบห้ากุมภา
สิบห้ากุมภาครับ
พอเดือนรอมฎอนปลายปลายเดือนผมก็เริ่มเก็บกระท้อนชุดแรกคือเป็นปุยฝ้ายกับเขียวหวาน
อืม อืม ครับ
จนมาถึงณวันนี้ สิบห้ากุมภาผมไปสิ้นสุดการเก็บเกี่ยวกระท้อน สิงหา
อืม
ปลายเดือนสิงหาหลังจากครับ
ปลายเดือนสิงหาก็คือหมดจะหมดแล้ว
หมดหมดกระท้อน
อืมแสดงว่าถ้าใครอยากมาก็ต้องมาช่วงนี้นะครับ
ใช่ใช่ใช่
อืมถ้าสมมติว่าคนดูเขาจะมาแล้วก็มาชิมแบบผมสดๆจากต้นแบบนี้ได้ไหม
ได้
ได้นะครับมาได้นะติดต่อบังเขาได้นะครับอืม
ได้
อร่อยมากนี่มีอีกอยู่ซีกนึงนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตกินก่อนนะ
อันนี้ไปหาช้อนเลย
อันนี้ห้ามทิ้งนะห้ามทิ้งใช่ไหมบังเออต้องกินให้หมด
ห้ามทิ้ง ห้ามทิ้ง ไปเอาช้อนมา
โอเค เดี๋ยวผมขอไปกินก่อนนะ โอเคครับทุกคนตอนนี้นะครับเราอยู่กับท่านนายกอบจนะครับจังหวัดสตูลนะครับเดี๋ยวเราอยากจะให้ท่านนายกเชิญชวนท่านผู้ชมนะครับให้มาเที่ยวชุมชนบ้านนาปริกนะครับเดี๋ยวท่านนายกเชิญชวนครับ
ครับ ก็ เชิญชวนพี่น้องชาวไทย นักท่องเที่ยวทั้งประเทศนะครับ มาเยี่ยมมาชมมาเที่ยว ในชุมชนบ้านนาปริกนะครับชุมชนบ้านนาปริกเนี่ยเป็นชุมชนที่ มีสวนกระท้อนที่ใหญ่ที่สุดของสตูล
นี่ฮะดู
นะครับซึ่งก็มีหลากหลายพันธุ์นะครับทั้งพันธุ์ปุยฝ้ายทั้งพันธุ์อีล่า
ครับ
ทั้งอะไรเยอะแยะมากมายนะครับ ลูกหนึ่งเนี่ยเป็นกิโลครับ
ใหญ่มาก
ใหญ่ๆสดๆสวยๆ หอมๆหวานๆ นะครับนอกจากกระท้อนแล้วเนี่ย ชุมชนบ้านนาปริกของเรายังเป็นชุมชนที่ เป็นท่องเที่ยวชุมชนที่มี โบราณสถานนะครับมีหลุมฝังศพโบราณ
ครับ
นะครับมีอะไรต่างๆเยอะแยะมากมาย
ครับผม
นะครับก็ก็คิดว่าถ้าท่านแวะมาสตูล นะครับมีโอกาสมีเวลาสะดวกนะครับ
ครับ
มาเยี่ยมชมชุมชนนาปริกสักนิดหนึ่งนะครับจะได้อะไรดีๆกลับไปครับ
เนาะ ครับ คือว่าถ้าใครมาสตูลต้องมาชุมชนบ้านนาปริกใช่ไหมครับท่าน
ครับผม
นี่ต้องมานะครับ
ต้องอย่างนี้ครับต้องอย่างนี้
ดูกระท้อนในมือเราครับ
ครับ
นี่โชว์หน่อยครับท่าน
สวยมากครับ
ใหญ่มากครับทุกคนดูดิ นี่โอ้โห
อันนี้อีล่าครับ
อีล่าพันอีล่านะครับ
ครับนุ่มปากหอมห่วาน
นี
นุ่มนวล
นี่ถ้าใครอยากชิมเหมือนเรา
ครับ
นะครับต้องมาที่สวนนะครับชุมชนบ้านนาปิกนะครับห้ามพลาดนะครับถ้าใครมาสตูลนะครับ โอเคครับผมก็ต้องขอจบคลิปนี้ก่อนนะครับต้องขอบคุณอบจ.สตูลนะครับที่พาเรามาเที่ยวแหล่งสถานที่โบราณนะครับแล้วก็พาเรามากินกระท้อนสดๆในสวนนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ต้องกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับแล้วมาดูกันนะครับว่าเราจะพาทุกคนไปไหนนะครับวันนี้ผมต้องขอตัวก่อนนะครับ บ๊ายบายครับ